ชีวิตล่าสุด ครีม เปรมสินี กลับบ้านสวนหลังเลิกสามีเศรษฐี ทำเอาแฟนๆแอบใจหายไม่น้อยเมื่อนักแสดงสาวที่หายจากหน้าจอไปหลายปี หลังแต่งงาน อย่าง ครีม เปรมสินี ยอมรับกลางวงสื่อว่าได้เลิกรากับอดีตสามี ปีเตอร์ จิรวัฒน์ พฤกษ์ภูรีพงษ์จริง ตั้งแต่ปีที่แล้ว หลังจากที่ใช้ชีวิตคู่กันมาถึง 3 ปี ซึ่งทั้งคู่พยายามกันอย่างเต็มที่แล้ว สารภาพว่าที่ผ่านมามีเหนื่อยบ้างกับชีวิตคู่ ก่อนที่จะตัดสินใจแยกทางกัน ตามกระแสข่าวเรื่องคู่ชีวิตไม่เห็นลงรูปคู่ ซึ่งครีมก็ได้ตอบประเด็นนี้ว่า ก็ตามนั้นค่ะ ตามข่าวก็แยกกันอยู่ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น มันมีหลายสาเหตุ ครีมว่ามันเป็นเหมือนแต่ละคนก็มีความคิดเป็นของตัวเอง ถ้ามีถึงจุดจุดนี้แล้ว ครีมว่าเราต้องยอมรับ แล้วก็เดินหน้าต่อ สำหรับตัวเองครีมว่าเราทำเต็มที่แล้ว แยกกันอยู่นานหรือยัง ก็นานแล้วค่ะ ประมาณปีที่แล้ว ครีมก็ไม่ได้ปิด แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ออกมาทำงานหรือเจอใคร แต่ว่าถ้าเพื่อนก็ทราบ เพราะว่าก็ไปไหนกับเพื่อนบ้างค่ะ ถามว่าจบกันดีไหม ก็ไม่ได้คุยกันนานแล้วค่ะ ชีวิตคู่ 3 ปีที่ผ่านมาเสียดายไหม ไม่หรอกค่ะ ครีมก็เชื่อว่าตอนนั้นคิดดีแล้ว ในวันนั้นอาจไม่ได้เป็นอย่างที่หวังก็ต้องยอมรับให้ได้ ถามว่ากลับมารับงานไหม ใช่ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากร้านขนมสมพรด้วยค่ะ ดาราในช่วงยุคแรกๆของการผันตัวมาทำธุรกิจค้าขาย หนึ่งในนั้นก็คือครีม เปรมสินี ที่เริ่มมาจากเครื่องสำอาง จนมาถึงธุรกิจขนมไทยโบราณ ที่สืบสานต่อสูตรคุณย่า 60 ปี โดยเริ่มต้นมาจากการที่ไม่มีงานในช่วงงานบันเทิง แต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการขายขนมไทยโบราณ ร้านชื่อว่าร้านขนมสมพร สำหรับร้านขนมสมพรของเธอนั้น เธอกล่าวว่าเริ่มจากคุณย่าเป็นคนที่ทำขนมไทย เมื่อก่อนเปิดร้านอยู่ที่จังหวัดนครศรี